เราอะเป็นคนกำหนด ชีวิตของเราเอง ก็ we write our own destiny คือเรากำหนดชะตาชีวิตของเราเอง เราอยากให้เราอะเป็นแบบไหน เราเป็นคนสร้าง มันไม่ได้อยู่ที่ดวงดีหรือดวงไม่ดี ทุกอย่างคือตัวเราเป็นคนกำหนด มงนี้Mrs.
มิส
Elegance Thailand 2019 อายุ 38 ได้เป็นนางงามเนี่ย มันคือวันที่พร้อมจริงๆ มีลูก2คน
ครับ
ลูกคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิง 6 ขวบ แล้วคนเล็กก็ 3 ขวบ ยังเล็กอยู่เลย
ครับ
คำนี้มันจริงๆเลยนะ ก็เป็นนางงามที่ดิ้นรนเองจริงๆ มันรู้สึกถึงความยากลำบากจริงๆว่า ความฝันหนึ่งเนี่ยที่เราอยากไปอ่ะ มันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆ ความฝันแล้วเราได้เลยนะ
ไปได้เลย
มันไม่มีอะไรที่เดินไปถึงปุ๊บ 2939 เจอความฝัน คือความฝันที่เราอยากไปอ่ะให้ได้ แล้วด้วยความฝันเนี้ยเป็นความฝันเราด้วย และเป็นความฝันที่ใหญ่มากของประเทศเลย เป็นความฝันของเรา แต่เราสานฝันเนี้ยโดยที่เราใช้ตัวเราอ่ะเป็นชื่อของตัวแทนประเทศไทย ทีแรกเราท้อว่าเราจะทำได้ยังไงอ่ะเราเจอโควิดมา2ปี โควิดมาทำให้เราขาดทุนในบริษัทเรา2ปีเต็มๆ
ครับ
พร้อมกับหนี้สินที่แบบมาเยอะมากใน2ปี ใช่ไหมคะ หยุดชำระหนี้แต่ดอกเบี้ยไม่ได้หยุดด้วย มันมาด้วยตลอดเวลา2ปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ เราต้องบอกว่าเราไม่มีใครช่วยเหลือเลยนะ
ครับ
มีการปลดพนักงานบ้าง พักพนักงานบ้าง คือพนักงานเราก็น่ารักมากช่วยเรา จะบอกว่าเราพอมาถึงดันมีโอกาสที่ดีที่สุดที่เราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้แสดงตัวเองอ่ะให้กับ ทั่วโลกได้เห็นถึงว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงไทยแล้วเรามีคุณค่าเรายังเป็นสตรีที่สมรสแล้วแล้วยังสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อ่ะ แล้วเราไม่มีตังค์เลย ไม่มีตังค์ที่จะเอาตัวเองส่งเข้าไปคือถ้าเป็นว่าก่อนที่จะเป็นโควิดนะคะ
เมื่อก่อนที่จะมีโควิดหรือว่า
คงไม่เดือดร้อน
ใช่
คงไม่เดือดร้อนเพราะเรามีธุรกิจที่คอย support แล้ว แต่ไอ้เงินที่เราแบบตรงนั้นอ่ะมันอยู่กับช่วง2ปีที่ผ่านมามันลำบากมากกว่าจะผ่านมาถึงวันมันลำบากมากที่ผ่านมา2ปีก็ว่ายากแล้ว แล้วแถมยังต้องเอาเงินตรงนั้นอ่ะจะมาส่งตัวเอง ขึ้นไปในเวทีโลกอีกอยากไปไหมก็อยากไปแต่เราไม่สามารถที่จะเบียดเบียนธุรกิจของเราได้แล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายคนละส่วนกัน เพราะนั้นเป็นนางงามที่ดิ้นรนมากๆที่ต้องตามหาฝันตัวเองให้ได้แล้วก็เป็นฝันที่แบบยิ่งใหญ่จริงๆจนได้มาเจอกับพี่จัน เจ้าของเพจอีจัน ด้วยความบังเอิญที่ได้เจอแกแล้วในวันนั้นน่ะ ตัวปูเองซึ่ง มีปัญหาอยู่แล้วหลายๆมีปัญหาในธุรกิจอยู่แล้ว วันนั้นได้ถูกเชิญไปให้พูดให้กำลังใจกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสร้างอาชีพ ซึ่งมันเป็นงานที่ Mrs. Elegance น่ะทำสานต่อมาอยู่แล้วแล้ววันนั้นน่ะ ทางผู้จัดงานก็ได้เชิญเพจอีจันมาเจอด้วยพี่จันไปพูดด้วยซึ่งเราก็เป็นหนึ่งใน speaker เป็นหนึ่งในคนที่ต้องไปพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะก็ได้เจอกันพี่จันก็ได้ฟังเรื่องราวของเราตอนที่เราถ่ายทอดให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวให้กำลังใจว่าทุกคนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี้ยถ้าใครคิดว่าตัวเองแย่แล้วอ่ะ ปูก็อยากจะเล่าเรื่องของปูให้ฟัง ว่าปูแย่ขนาดไหน แต่วันนี้ที่แย่เราไม่ได้มาพูดให้ทุกคนแบบสงสารปูนะแต่พูดให้รู้ว่าแย่แต่ปูไม่เคยหยุดฝันนะปูยังไปต่อปูยังทำตัวเองให้มีคุณค่าและเดินไปข้างหน้าให้ได้ พร้อมกับภาระหน้าที่ที่ปูได้รับมาแล้วปูก็จะไป ปูก็เลยบอกว่าจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์อ่ะฉันก็จะต้องดิ้นรน ทำให้ตัวเองไปให้ได้แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวของฉันให้ได้ต้องเลี้ยงลูกให้ได้แล้วก็ต้องดูแลพนักงานของฉันให้ได้ ทอน่าจะเป็นสิ่งที่พี่จันฟังแล้วได้เกิดความประทับใจว่าสู้อย่างไม่มีทุน ก็เลยได้มาเกิดโครงการว่าสู้เพื่อฝันอีจันจัดให้ ก็เลยได้พื้นที่บนเพจอีจันในการไลฟ์ขายสินค้าแล้วก็พูดถึงผู้ที่ สนับสนุนและคนที่สนใจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งคนที่สนใจเห็นว่าเรื่องที่ปู กำลังทำ หน้าที่ที่ปูกำลังได้รับแล้วก็ต้องไปประกวดที่ต่างประเทศเนี่ยมีความน่าสนใจเป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก เป็นแบบอย่างที่ดีถ้าใครที่จะสนับสนุนก็สามารถที่จะสนับสนุนปูได้ทางอีจันเนี่ยก็เลยให้พื้นที่บนเพจอีจัน ได้ให้ตัวเองเนี่ย ขึ้นมาไลฟ์ขายของพร้อมกับหาผู้สนับสนุน
ถ้าเราได้ซื้อ
นะคะวันนี้ถ้าใครได้ช่วยอุดหนุนนะคะ สู้เพื่อฝันอีจันจัดให้นะคะวันนี้นะคะคิตตี้ได้พื้นที่บนเพจอีจันนะคะเพื่อมาไลฟ์ขายของดีมีคุณภาพใหม่ด้วยแล้วก็เอาแชมพูเก่าออกนะคะเขียน ช่วยเขียน200ด้วยนะคะอ่อนแอได้แพ้ไปเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะทักแชทก่อน F นะคะ นี่เลย butter lotion ค่ะ butter lotion ไม่ใช่เนยนะคะ butter อย่าเข้าใจผิดตัวถัดไปมาเลยดีกว่าค่ะเอาสวยๆงามๆปัญหาอะไรทักแชทมานะคะถ้าเกิดว่า F มาแล้วไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยผ่านเพจอีจันเนี่ยก็แบบเป็นการสนับสนุนให้คิตตี้ไปสู่เวที จริงๆความฝันของพี่เนี่ยนอกจากไปประกวดแล้วอะสิ่งที่อยากทำการที่ไปประกวดก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะไปแสดงความสามารถบนเวทีโลกในครั้งหนึ่งในชีวิตแต่จริงๆแล้วในสิ่งที่พี่ทำอยู่กับร่วมกับ Mrs. Elegance ซึ่งตำแหน่งที่พี่ได้มา ก็คือเราสร้างอาชีพให้กับสตรี ที่จะผ่านการสมรสแล้วหรือสตรีทั่วไปหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเรากำลังสร้างอาชีพให้สตรีเพราะว่าพี่มองว่าปัญหาสังคมอะค่ะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ที่ปัญหาแม่และเด็กที่เกิดขึ้นอ่ะส่วนใหญ่มักมาจากคุณแม่ที่ ไม่มีความสามารถหรือไม่มีงานทำหรือขาดรายได้แน่นอนพอการที่ขาดรายได้ไปดูแลลูกอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออาจจะต้องมี สามีใหม่หรือไปเกิดปัญหาสังคม แล้วเลี้ยงลูกทำให้ลูกเกิดปัญหาด้วยทำให้คิดว่าถ้าเราอ่ะ สอนหรือว่าทำให้เขามีคุณค่าในตัวเองมีงานทำสร้างอาชีพและให้เขารักตัวเองมีความฝันทำตามฝันของเขา พี่คิดว่านี่คือการแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นที่ไม่ไปสู่ปลายเหตุที่เกิดความรุนแรง พี่ตั้งใจที่จะทำอันนี้อยู่แล้วการที่ได้ไปเวทีโลกจะเป็นการแสดงศักยภาพว่าเราได้เป็นแบบอย่างให้กับบุคคลเหล่านี้ได้เห็นและเขาจะได้ทำตามจะกลับมาไม่ว่าพี่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จได้มงหรือไม่ได้มงพี่ก็จะกลับมาทำการสร้างอาชีพให้กับกลุ่มสตรีเหล่านี้ต่อไป